ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำบุญนะคะ ที่วัดถ้ำมงคลนิมิตนะคะ เป็นกฐิน ของปีนี้ค่ะนะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
มีข้าวหมากเนาะแล้วก็มีอะไรนะ
อย่าลืมไปดูนะรายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวใน YouTube นะ
ครับดูครับ
จำไม่ได้ก็กด
ครับผม ครับ อ๋ออะไรครับเนี่ย แกงเขียวหวาน ดีครับ ครับ มาแล้วครับ ครับ
โมทนาด้วยนะคะ
ส่วนมากสายหลักๆก็จะอยู่ทางภาคใต้
ครับครัว เออส้มตำ ส้มตำหรืออะไรก็ไม่รู้ ส้มตำค่ะส้มต อันนี้ไก่ย่างไก่ทอด ไก่ค่ะ
ไผว่าผู้ชายเฒ่าแล้วแต่ไผสิเว้า มันสิโป้บาปหล้าบักแตงช้างหน่วยปลายดอกนะ พี่น้องเอ๋ย
จะร่วมกันทำบุญทำกุศลบางท่านก็ไม่มีเงิน
อานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินนะคะ มีมากมายค่ะ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยง่าย สอง ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ สาม ทำให้เป็นผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย สี่ ได้ชื่อว่า เป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ห้า ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป หก ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ ดิฉันอยากจะใคร่ขอ สาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะคะวันนี้เรามาร่วม ออกโรงทานนะคะเรามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการมาทอดกฐินที่นี่ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้โปรดอนุโมทนาสาธุร่วมกันสามครั้งเลยนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิสาธุสาธุสาธุขอให้ได้บุญกันทุกๆท่านนะคะ
เก้าอี้หนึ่งตัว ด่วนเลยด่วนเลยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตักมาถวายหลวงพ่อด้านหน้าหลวงพ่อนี้หนึ่งถ้วยนะครับ
ผ้ากฐินทานกับทางผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระฉลาดฉันทกโลรักษาการเจ้าวาดวัดถ้ำมงคลนิมิตเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
อนุโมทนา อนุโมทนาพร้อมกันนะครับสาธุครับ สาธุ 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 โมทามิ อ่ะที่เหลือใคร อ่ะบัตรยังไม่ประเคน เอาไปประเคน หมอนบัตรโอเค โอเค โอเคหลวงพี่หลวงพี่รับบัตรนะครับ สาธุครับ ครับเอาบุญเยอะบุญเยอะสาธุ หลวงพี่ตาลุกแล้วเอาสาธุ เอา เอาสาธุโอ้โหนี่ขานี่ไม่ยอมลุกไปไหนเลยลุกสาธุอย่างเดียวนะก็ สาธุ อายกก่อนเลยครับ เอาระวังนะอันนี้สาธุ เอาสาธุ ยกพานก่อนครับยกพานอ่ายกพานวางนะครับ
วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ยาตาเพเตอุปาทันทโกธนวัฏโกสิริวัน
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ รักษาการเจ้าอาวาสของวัดถ้ำมงคลนิมิตจังหวัดลพบุรีนะคะ คือพระอาจารย์ฉลาดฉันทกโรนะคะกราบนมัสการค่ะ
อ้าวสาธุเจริญพร
อยากทราบว่าที่ เราทอดกฐินเสร็จกันแล้วนะคะ แล้วเห็นได้ยินว่าจะมีการ ไปสร้างอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
แล้วก็ต่อเติมวิหารแก้วให้เสร็จให้เสร็จแล้วก็งานบุญบุญต่อ
ต่อเติม ค่ะ
ต่อเติมวิหารแก้ว
แล้วก็ว่าจะบูรณะพัฒนาวัดต่อไป
ค่ะ
อืม
อ๋อทำอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะเรื่องรายละเอียดนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวให้ติดต่อทางไวยาวัจกร
กับไวยาวัจกรท่านนี้นะคะ ก็คือ ร้อยตรีสมพงษ์มุ้ยศรีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิหารแก้วนะคะเรายังสร้างไม่เสร็จต้องทำอะไรบ้างคะ
วิหารแก้วสมเด็จองค์ปฐมครับผม ช่วงนี้ที่เราจะต้องมาทำต่อเติมกันคือเป็นงานด้านศิลป์รอบตัวอาคารครับนั่นคืออีกบุญหนึ่ง แล้วอีกบุญหนึ่งก็คือ บุญสร้าง ลงรักปิดทองประดับเพชร สมเด็จองค์ปฐมที่ท่านประดิษฐานอยู่ที่ด้านในวิหาร ครับแล้วก็พร้อมกับประดับเพชรที่ฐานท่านด้วยเหมือนกับลักษณะเดียวกับที่วัดท่าซุงนะครับผม หลวงพ่อท่านก็เป็นลูกศิษย์สาย หลวงปู่ฤาษีลิงดำที่วัดท่าซุงการสร้างก็จะคล้ายคลึงกัน คือ วิหารแก้วสมเด็จองค์ปฐมเป็นหลักครับผม
ก็จะสวยงามใช่ไหมสวยงามเหมือนเป็น
จะสวยงามมาก เป็นวิหารขาว
เหมือนวิหารเป็นเหมือนวิมานอะไรบนสวรรค์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
วิมานครับผม
เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าสาธุชนผู้ใจบุญนะคะอยากจะร่วมการสร้างบุญสร้างกุศล อย่างนี้ก็ติดต่อมาที่วัดได้ใช่ไหมคะ
ที่วัดได้ทุกเวลาครับตามเบอร์โทรทั้ง
ได้
ท่าน
รักรักษาการเจ้าอาวาสค่ะ
รักษาการเจ้าวาดและก็ทางผมได้เลยครับ
ใช่ค่ะเวลาคุณผู้ชมอยู่ต่างแดนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สามารถมาที่นี่ได้ก็โทรมาสอบถามก่อนแล้วก็ถ้าถ้าอยากจะ ทำบุญให้ให้โอนเงินมาทำบุญได้เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ
สาธุเจริญพรครับ
หากไม่อยากพลาด คลิปที่เป็นบุญเป็นกุศลแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ